เรื่องแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้หลาย ๆ คนเนี่ยก็ได้เกาะติดสถานการณ์ละเรื่องของนาดาวนะคุณผู้ชมค่ายใหญ่เลยสังกัดใหญ่เลย ตอนนี้เนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าปิดตัวลงนะคะบรรดาน้องๆ ศิลปินนักแสดงในสังกัดนาดาวเนี่ยเขาก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกัน
ใช่
และหลาย ๆ คนเนี่ยก็เป็นห่วงนะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมน้อง ๆ ในสังกัดนาดาวเขาก็มีการรวมตัวกัน นัดกินข้าวกันรวมไปถึงค่ะ การรับประทานอาหารหรือว่าการรวมตัวกันเนี่ยเป็นการรวมตัวที่มีความสุข หลาย ๆ คนหลั่งน้ำตาแห่งความสุขออกมานะ ไปฟังความรู้สึกค่ะของน้องสกายกับน้องไอซ์กันว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ
จริงๆมันมันมันก็เป็นเหมือนวันสุดท้ายของพวกเราครับผมแล้วพวกเราก็เลยเหมือนนัดรวมตัวเอ่อไปละเออเรียกว่าอะไรอาหารโปรดของที่
อ่า
พวกเราแบบไปกันตลอดเวลาก็คือหมูกระทะครับผมเป็นแบบเป็นที่ที่แบบที่โปรดของนาดาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปกันรวมกันตอนนั้นก็คือปิดร้านเลย
ที่ทุกคนชื่นชอบครับ
ถึงจุดจุดนี้มันมันมันแบบมันผมว่ามัน let go ได้พอสมควรแล้วแล้วก็แบบมันถึงจุดที่ว่าเออเดี๋ยวเราก็แค่ move on ไปต่อมีปะ
น้ำตาไหลบ้างก็เห็นใน story ใครร้องไห้อยู่
มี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 บ้างมีบ้าง <laughs> มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็เหมือนปกติแหละผมว่ามันเป็นแบบน้ำตาแห่งความสุขครับผมด้วยความที่ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้มีเหมือนเออเป็นไม่ได้มีคุณพ่ออยู่ด้วยแล้ว แบบพี่ยงก็เป็นเหมือน daddy figure คนเดียวที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็รู้สึกว่าตอนตอนแรกๆก็วูบๆนิดนึงแต่แต่แต่ตอนนี้เหมือนพอเราคุยกันไปเรื่อยๆเราแบบเรายังเจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วความรู้สึกมันเหมือนเดิมอะฮะเราก็แบบพี่ยงเขาแบบมีอะไรมึงโทรมาปรึกษากูเลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็สบายใจเราก็ไม่ได้อะไรเราก็เออ
ใช่
รักรักเหมือนเดิมทำทุกๆอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเรา
ทีมงานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับผมทุกๆคนแบบเป็นทีมเดิมหมดเลยแต่แค่เหมือนออกออกมาทำเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็
มาเรียนรู้ใหม่
ก็ ก็เรียนรู้ใหม่ใช่ครับผม
ผมนะครับตอนนี้เออผมให้คุณแม่ดูไปก่อนครับใช่แล้วถ้า
มอมเจอร์
ใช่ mom manager
<laughs> มอมเจอร์อ่า
ใช่ครับถ้าในอนาคตก็อาจจะเดี๋ยวดูว่ามีโอกาสอะไรที่เหมาะสมแล้วมันเข้ากับเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็มีความกังวลแหละเราก็แบบเติบโตมาจากที่นี่เราแบบมีปัญหาอะไรเราก็ถามพี่ๆถามพี่ยงพี่พี่ๆที่เป็น head head กันใช่ครับพอ เหมือนเราต้องออกไปข้างนอกไปบินด้วยตัวเองก็ มีความกังวลเหมือนกันแหละว่า อะไรถ้าถ้าแบบเกิดอะไรที่แบบเราต้องตัดสินใจเองเราก็แบบอาจจะมีความหนักใจบ้าง
ก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็ติดตามผลงานของน้องๆทุก ๆ คนนะ แล้วก็เกาะติดสถานการณ์ค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยไปไหน ไปเป็นนักแสดงอิสระ
ค่ะ
เป็นศิลปินอิสระ หรือไปอยู่สังกัดใดก็แล้วแต่บรรดาแฟนคลับ หรือว่าคนที่รักศิลปินนะคะจากบ้านนาดาวเนี่ยเขารอ support อย่างแน่นอนค่ะ
นะคะอ่ะก็ต้องบอกเลยนะคะน่าใจหายแหละ
อื
แต่คือต้องบอกว่าเราก็รอติดตามผลงานเนาะเหมือนกับการแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะของนักแสดงนะคะหรือว่าศิลปินในค่ายนาดาวคุณผู้ชม
ม ค่ะ ใช่ อืม